สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานตอบกระทู้ถามเรื่องขอให้มีระบบการดูแลคนไทยที่อยู่อาศัยและประกอบอาชีพในต่างประเทศโดยนายกนวีสืบแสงว่ามาตรการที่รัฐบาลดูแลคนไทยในต่างแดนทุกรัฐบาลซึ่งปัจจุบันมีคนไทยไปอยู่ในต่างประเทศมากมายทั่วทุกมุมโลกกระทรวงการต่างประเทศที่ผ่านมามีนโยบายดูแลคนไทยในต่างแดนผ่านเอกอัครราชทูตหรือกงสุลใหญ่ดูแลผ่านช่องทางการสื่อสาร Facebook Instagram และช่องทางอื่นให้ติดต่อสื่อสารกันโดยต้องยอมรับว่ามีคนไทยไปต่างประเทศทั้งถูกกฎหมายและไม่ถูกกฎหมายเช่นกรณีเล้าไก่คนไทยถูกหลอกลวงไปไม่ถูกกฎหมายแต่ข้อเท็จจริงจะมีการสอบสวนเมื่อคนไทยกลับมาสู่ประเทศไทยวันนี้คนไทยมักจะหลงเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริงจึงมีการจัดทำการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ว่าผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศขอให้สอบถามหน่วยงานกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงแรงงานนายพิพัฒน์กล่าวว่ากระทรวงแรงงานมีสำนักงานในต่างประเทศจำนวน สิบเอ็ด ประเทศ สิบสอง สำนักงานโดยส่วนอื่นๆจะให้สถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลแต่เรามีผีน้อยในเกาหลีใต้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนซึ่งกระทรวงแรงงานต้องการให้แรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศเข้ามาลงทะเบียนอย่างถูกต้องทั้งหมดแต่ละประเทศมีเงื่อนไขว่าต้องการแรงงานไทยจำนวนเท่าใดเช่นผีน้อยในเกาหลีใต้ส่วนหนึ่งเพราะนายจ้างไม่สามารถขอทำใบอนุญาตทำงานในประเทศของเขาได้จึงเป็นหน้าที่ของกระทรวงแรงงานที่จะไปเจรจาเพิ่มโควต้าของแรงงานไทยในแต่ละประเทศโดยจะดำเนินการเจรจาต่อไปส่วนจุดอ่อนของแรงงานไทยที่เดินทางไปต่างประเทศคือการใช้ภาษาต่างประเทศในประเทศที่จะไปทำงานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญโดยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ตั้งเป้าหมายส่งแรงงานไปทำงาน หนึ่งแสน อัตรา กระทรวงแรงงานจัดอบรมด้านภาษาเบื้องต้นให้ไปใช้ชีวิตยืนยันจะปิดจุดอ่อนให้ได้มากที่สุดและพยายามทำให้แรงงานไทยที่ไปทำงานต่างประเทศแบบไม่ถูกต้องนำกลับมาทำให้ถูกกฎหมายให้ได้มากที่สุดเหมือนแรงงานต่างประเทศที่มาทำงานในประเทศไทยเมื่อเข้ามาแล้วเราต้องหาวิธีสำรวจและบันทึกประวัติเอาไว้ว่ามีเพื่อนบ้านเรามาทำงานในประเทศไทยเท่าไหร่เช่นกันซึ่งข้อแนะนำในตรงนี้จะนำไปทำเป็นการบ้านและมีความคืบหน้าอย่างไรจะทำเป็นจดหมายชี้แจงในทุกไตรมาสต่อไป